ไอ้เนิร์ดน่ะเหรอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
มันคือ airdrop เหรอ เอาดี airdrop อ่ะ
ใช่เหรอไอ้ดอกเหรอไหนไหนไหน
เอา airdrop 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 ไปลูกไหนลูกไหนลูกไหน
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้
ลูกไหน
ว่าไป
ผ่าขึ้นรถเลย
airdrop
เราไปเรา
ไม่มันวาร์ปป่ะพี่วาร์ปไป
พี่ว่าไอ้ดอกเหรอ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเราไปเก็บแป๊บ
เวดรอปป่ะ
ไม่ต่อยไงตายอ่ะ
เฮ้ยมันต้องต่อยกันเปล่าเฮ้ยเอาไอ้ดอกลูกไหนดีอะเราคุยข้างนอกก่อนนะ
ได้
เฮ้ย MG นะ
airdrop ลูกไหนลูกไหนลูกไหนสุดท้ายปะ
สุดท้ายก็ได้ไหม
ซิติเซนสองปะซิติเซนสองอะ
อ่าสุดท้ายก็ได้พี่เฮ้ยเฮียจมน้ำ
ลูกท้ายนะ
วาร์ปไปไหม
กูตายปะเนี่ย
เอ้า airdrop bug ป่ะเนี่ย ไม่มี airdrop ให้เราเล่นไหมเนี่ย
ลูกดีบักหรือเปล่า เฮ้ยมาลูกหนึ่ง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 ไม่บักลูกหนึ่งไม่บักลูกหนึ่งไม่บัก ลูกหนึ่งเออลูกหนึ่งเลยมาลูกหนึ่งเลยเราเอามา
เฮ้ยแล้วใครมันอาวุธมาจากไหนอะ
เอาฮะ
ไอ้ที่แอดมินควยเออเพื่อนดูดิ
ใช่เหรอ พูดได้ไงวะเอามาจากไหนอะ
ไม่รู้เพื่อน
เขาเปิดกล่องดิวบี้ป่ะมีป่ะวะดูดิ
กูตายน้ำเอ้า เฮ้ยกูเอ้า เฮ้ยตายน้ำ
มันมีอาวุธใช่ไหม
มันซื้อจากไหนอะ
ไม่รู้เลย มันซื้อยังไงวะ
เฮ้ยวัดไปดรอปไม่ได้ทำไงวะ
เฮ้ยมันซื้ออาวุธยังไงวะ
ซื้อวุธได้พี่
เฮ้ยตายน้ำเอ้า
เขาบอกว่าร้านค้าเขาบอกร้านค้าอาวุธอะ
อาเธอร์ฟังอาเธอร์ลอง
เอ้า
เฮ้ยอย่าเพิ่งดีดิใครตีไว้สัตว์
วางไว้ดับหน่อย ไม่ใช่พวกเราอาเธอร์ลองวางไว้
ผมตาย
ชุบ
ดับได้ปะ
พี่
เธอดิไปชุบเธอดิเชื่อไหน
ตายอยู่ในน้ำพี่
เชื่อตรงไหน โอ้ยอย่าชุบยากเลยทีนี้
ตรงไหนวะเธอ
ห้อง
ดูลูกไหนลูก
ตรง
อาเธอร์พิมพ์ห้องทั่วไปเลยเธอให้นั่นนะให้เขาจัดการ
นั้นเหรอ แป๊บนึงเดี๋ยวลองวับ <coughs> ไปช่วยเธอก่อน เฮ้ยเจอละ
ถ้ามันซื้อได้ไงอะ
ร้านค้าป่ะเห็นเขาว่า
ตั้งไหนวะบ้านร้านค้าไหนวะ
เดี๋ยวไปดูให้ครับ
อย่าไม่ไหว
ต้องเอาเราออกไงอ๋อออกที่เดิมปะ
ได้ airdrop เหมือนเดิม
กูตาย
เอากว่ามันลบ
ผมอยู่ในน้ำอะ
กูตาย
โดนอะไรโดนมีด
นี่ไง ตายเป็นเพื่อนกูหมดอ่ะตายน้ำ
ไม่ อยู่ในน้ำ
ไม่ใช่ตายในน้ำ
อยู่ในน้ำหมดเลยไอ้เหี้ยไม่น่าออกเลย
ไม่ต้องรอเดินก่อนป่ะวะไปมันไม่ล็อกกันดิ
ทำไงวะ เฮ้ยผมตายในน้ำวะทำไงวะดึงหน่อยดิเพื่อน
ตายหมดเลยเนี่ย
กดปุ่มอะไรขึ้นมั่วเลยเอ้า
โอ้ยครวยกูตายครวยไอ้เหี้ย
กูตายน้ำไม่เหี้ย
ควยเลือนจัดไอ้
โอ้ย
ไอ้นี่
เหี้ย
เอ้ย
ไงมีอาวุธด้วยมีอาวุธจริงมีอาวุธจริง
เหี้ยแคม
กูมีอาวุธจริงแต่ผมไม่มีตัวตนเลยพี่ตอนเนี้ย
โอ้กูตายไอ้เหี้ย
โอ้โหย
นี่เราตายปะ
ตายเลยเหี้ย ไม่มีห้องแจ้งปัญหาปะเอา
เว้ย
มี ticket ครับ ticket จะได้ไป drop ไม่ทัน
1054ป้าบอกผมเพื่อด้วย1054
อดีห้าเออรวมมันรวมเป็นสักคนนะปะ
เออที่เคสคนหนึ่งดิ
อดีห้าเอามาดีห้า
1054 1054
เด้อดีเลย
เลขสี่อะพี่
97
พิมพ์นะ
กูจมน้ำตายเหี้ย
เรือวุฒิดีกว่า
ไปน้อง airdrop
ป้ากด ticket ได้ปะ
ทันบ่
เฮ้ยเขามีอาวุธนั่นน่ะขอไปเรียกอาวุธหน่อยดิ
เอ๊ะ ผ่าไปกด ticket ดิ
ได้ ทันไปไหนเย้ย
ก็
ทันปะ
บอกให้บอกดีให้ อดีนี้ นะดีมโพสต์ทวิตหน่อยว่าไอดีเนี่ยตกน้ำตาย
พี่ดูสภาพพวกกูดิ
ดึงไหนตกน้ำจมน้ำตาย จมน้ำไม่หลับตาย
พี่วิ่งมานี่วิ่ง
เอ้ยตะลีนซื้ออาวุธที่ไหนวะ
ร้านเลยครับข้างล่างสุด
ร้านค้าร้านค้า
ร้านคือที่ไหนคือข้างนอกเหรอ
ร้านทั่วไปอ่ะใช่ใช่
เนี่ยปอปรับก่อน ใช่ไอ้ผาพิมพ์ใน Discord ด้วยนะ
นี่พเรา
ทวิตเสียงโคตรดังเลยวะเราต้องเปลี่ยนชื่อเหรอ
พี่แจ้งเตือนยัง
เออปิดแจ้งเตือนยังไงอ่ะอยากรู้อ่ะ
ไม่มันปิดแจ้งเตือนไม่ได้เราต้องเปลี่ยนชื่อทวิตด้วยเพื่อนเพราะว่าชื่อทวิตมันเป็น
ใช่เหรอ
at อะ get ปะ
อ๋อเป็นชื่อทวิตใช่ป่ะ
ถ้าเราเปลี่ยนชื่อทวิตเออ
โอ้พวกเราได้มาว่ะเฮ้ยตายหมดเลย
เราตายน้ำหมดฟ้าไม่โดนใครเลย
หนูตายนะหมด อดเล่นเลยเฮีย
ไอ้มันรู้ไงว่ามันรู้ไงว่าถ้าเราไปมันไหวไง
คุย ไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนโดนกูหมดเพื่อน
<laughs> อย่าใครนะ
เอาง่ายๆโดนกูหมดทุกตัวไอ้เหี้ย
อยู่สี่ห้าคนอะไอ้เหี้ยดู
พี่อดเล่นเลย
stream ตะลีนนี่ หูดูดิ
เยอะจัดจะสู้ยังไงเนี่ย
ไอ้เหี้ย ขออนุญาตนั่งดูครับไอ้เหี้ยไม่ได้ไฟอะเขาไป
ไหวอยู่แล้วคนนี้เขาเก็บหมดอยู่แล้วพี่ลินอ่ะ
ไม่เริ่มน้องไม่เริ่มน้องชายใจเย็นน้องโอ้
ได้เหรอตีวะ
<laughs>
เวลาไม่เริ่มเลยเอาละไอ้เหี้ย
คุยแอดมินไม่ดึงเลยเหรอ
ตะลีนอยู่กับใครวะน่ะ
อยู่กับแบตตันครับ
เต็มอยู่วะปะ
ใช่ครับใช่
ตีนอยู่
เขาไม่น่าอ่านป่ะพี่ต้องพิมพ์
บีบวงบีบสัตว์
แก๊งเหี้ยอะไรวะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ในทวิต
โคตรเยอะ
มันตีแล้วอย่าเพิ่งวงบีบเอาแล้ว
ต้องพิมพ์ในทวิต
แก๊งเหี้ยโคตรเยอะ
ไม้เป็นไงวะเย็ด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 ไม้เย
เออ็
ดไม้พลูอ่ะครวย ที
เฮ้ย
โอ้ยโคตรเยอะ
สวย
คุณคนโหดเหรอพี่ลีนเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเมมดิเฮ้ยอย่าเมม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเมมเกินเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเมมเกินเฮ้ย
ตัวแบกตัวแบก
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยเมมจังอ่ะเมมจังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ให้มันรู้ของน้อยปะ
อุ้ย
ตายสอง
เฮ้ยเก็บสองเฮ้ย
ตายสองเฮ้ย
สวยให้มันรู้ของได้สวย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเก็บสามเฮ้ย
เฮ้ย
ดีดี
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โชว์ของอีกโชว์
พี่หมี
เฮ้ยหมีพลูไอ้เหี้ยหมีพลู
ของอีกแล้ว
พี่หมีสุดฮิต
เฮ้ย โหโหดเกินโหดเกินเป้าตุลศักดิ์
<laughs>
ฮะอะไร
เปล่าเปล่า
ตายเหี้ยตายหน่วงไอ้สัส
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยบูทไกลกันนะ
เฮ้ยเดือดไป
เฮ้ย
ยังไม่ตายครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเดือดไป
เฮ้ยบูทดิเป็นไฟ
ดี
เฮ้ย
ก็สวยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเป้าสุรศักดิ์
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 หมดแล้วเนี่ยอันนี้หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เนิน
นิ้วโคตรไวอ่ะ
เฮ้ยเป้าสุรศักดิ์เอาจัด
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ อะไรตัวบัคคาเลย
เฮ้ยน้องอยู่ไหนอะ
บัคปะ
ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวลามจังอ่ะ
เฮ้ยโหดไปพี่เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นิดเดียวพี่นิดเดียวนิดเดียวพี่นิดเดียวนิด
เฮ้ย
เฮ้ย
เดียวนิดเดียว
เฮ้ย
น้องอยู่ไหนวะน้องตายตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นิดเดียวพี่นิดเดียว
เฮ้ย
เบิ่ง
เฮ้ย
เลือด
รอ
ทำไมเลือดไม่ลดวะป้า
เฮ้ย
ตัวบัคปะเออตัวบัคตัวบัค
ตัวบั๊กวะ
ไม่ตัวไม่บางไม่มัน
ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่บังแต่ตายนะ
ไม่บาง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 บักไม่บัก
ไม่บัคเหรอ
เออ
ตายที่
ไม่บัก
โอเคโอเคโอเค
โดนเยอะสอง
เป็นอย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้แหละ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออกลับรถดีกว่าโอเค
เฮ้ย
ก่อรถไม่บัก
เห็นแล้ว
โอ้
ไม่บัก
โอเคโอเคโอเค
พี่ลินโคตรโหดอะพี่ดูดิ
เฮ้ยใส่ก่อดีเฮ้ย เฮ้ย
โคตรโหดพี่ลินโหดจริงพี่
โคตรบิดอะ
เฮ้ย
หรือว่าไอ้ดอกลูกนี้พี่จะได้วะ
เฮ้ย
ได้ชัวร์ได้ชัวร์
เฮ้ย
ไอ้ดอกลูกนี้พี่ได้ปะพี่ลิน
อย่างงี้ชงได้ชัวร์ ส่งมาส่งมา
เฮ้ย
เฮ้ย
รออะไรอ่ะ
เฮ้ย
กูเองกูเองกูเองน้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
กูเองน้อง กูเองน้อง
เฮ้ย
เฮ้ยตายเฮ้ยเทรด
เฮ้ยแข็งยังอะ
เฮ้ย
เฮ้ยแข็งมากพี่
เฮ้ยหัวจมจัดเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอาหมดเลยไงเอาหมดเลยไง
เฮ้ย เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบูทเฮ้ย
นิดเดียวพี่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนิด
เฮ้ย
เฮ้ย
เดียว
สวยสวยสวย
รอรอรอปล่อยมันตีกันไป
นิดเดียวพี่นิดเดียว
เฮ้ยบ้าน
ปล่อยมันตีกันไป
สวย
พี่ลินแผ่นดินไหวเหรอวะ
ไอ้เหี้ยมือสั่นเกิน
<laughs> กูนึกว่าผีเข้าไอ้เหี้ย
ไม่มันต้องบูทมันต้องบูท
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หรือโหดจังวะพี่โหดจังวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น
นี่คือได้ชัวร์แน่
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้เลยแน่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเรื่องนะ
รอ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 กูเองลูกเนี้ย ได้ดรอปได้1,000 บาทปะ
โอ้ยถ้ากูอยู่นะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยถ้าเราอยู่กันอะ
ถ้าพวกเราอยู่กันครบนะโดนหมดไอ้พวกเนี้ยไอ้
ชิว ไหว
เอ้ยหมอ
เหี้ย
รออะไรไอ้เหี้ยกูเห็นในน้ำนี่พวกเราทั้งนั้นเลยน่ะ
มาซุปละ
ครวยโดนกูหมดอ่ะกูบอกให้
หมอมาซุปละหมอมาซุปละแล้วกูกลับไงอะประเด็น
ตายใจควาย
ไอ้ต้าแล้วผมยังไม่ว้าไปเลยป่ะ
เฮ้ยพี่ลินเวอร์เกินพี่ตีบ้ากันนะน่ะเนี่ย
ไม่ผมมาเกิดไหนไม่รู้เพื่อนหมอมาซุปเฉยเลย
โหพี่ไม่แตกอะนะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ลิน
รออะไรอ่ะโอ้ยเหี้ยโอ้นิดเดียว
เฮ้ยโอ้ โอ้
เออควย ควยโดน
โคตรแข็งอะแข็งจัดอะ
เฮ้ยแต่แข่งจริงนะพี่ตีไปเกือบ20ตัวเลยนะ
ไปกับหมอได้ปะวะ
แล้วไงเนี่ยพี่
หมดไปพี่
พี่ต้าดึงยังเขาดึงยัง
ชุบกู
พี่เจพี่ต้องกดตัวพี่เจพี่
สวย
เขาไม่ได้ดึง
ชุบกู
ต้องกดตัวเฮดในเกมเลยพี่
อ่ะแต่เขาเอามาอยู่ไหนไม่รู้เขื่อนอ่ะพวก ไปไงอ่ะ ประเด็นนี้ไปไงนะ
แล้วไปไงเนี่ยพี่ตกน้ำเนี่ย
ดูดิดูท่าพี่ดิพี่เจ
เออไอ้เหี้ย
จะบอกนะตัวแบก
ticket
semi-pro เนี่ย ลีนตัวแบก semi-pro เย่
แก๊งนี้คนแบกมันเยอะเกินอะดิได้เป็นทนชุบครับที่นี่ คนโหดเยอะ
เออกูตกน้ำอีกแล้วไอ้เหี้ยปล่อยไม่น่าวับเลยเฮ้ย
นี่ต้องเปิด ticket คุยกับเขาเหรอวะ
อ่ะ พี่ต้าไม่ตายเหรอ
กูตกน้ำตายละ
เขาได้ตอบอ่ะ
กูคาร์บไอดอปออกมาตายอีกแล้ว
ตอนนี้ คนได้ทักเยอะพี่ว่า
เปิด ticket ไม่ได้เหี้ยแม่งน่าจะคนเยอะเกินอ่ะ ticket error เลยเหี้ย
ไม่น่าอ่านปะต้องพิมพ์ในนั้นปะ ในทวิตอ่ะ
พิมพ์ไม่ได้ตายไงมันตายเลย
ใช่อยู่ไหม ต้าบอกดิมได้ไหม
เนี่ยห้องแจ้งปัญหาไง
สวย
ห้องแจ้งปัญหาเห็นไหม
ผมแจ้งไปแล้วพี่
สวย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 
อ๋อแจ้งปัญหา โอเค
ผมเกิดละ ไปซื้ออาวุธดีกว่า
เอาดีเขาเห็นพี่ได้ไงพี่
ไม่รู้หมอดึงขึ้นมา
ก็น่าจะนั่นแหละได้ดูทีม
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ตอนแรกพี่กูไปตรงนั้นแหละแต่กูขับไปดรอปใหม่อีกรอบหนึ่งตายเลย
ต้องปิดทวิตว่ะเหี้ยมันกระตุก
โอ้มาแล้วนี่ว่าเฮียช่วยหน่อยหมอ โอ้ยต้องลงถึงก้นบึ้งจริงวะถึงจะเกิดวะ เฮ้ยแต่หมอทำบริการดีจัดเลยนะ แบบเขาฉีดยาอะไรให้พร้อมเนี่ยแต่กูมีเพนไง เพนไม่จำกัดอ่ะ เฮ้ยหมออยู่นี่หมอ เฮ้ยหมอ
warp ยังไงอ่ะ
เฮ้ยหมอเห็นไหมหมออยู่นี่หมอ หมอ เอาเขาไม่เห็นตัวกูเหรอวะ
สวย
เอางี้
เอ้า
เอางี้แม็กถ้าแบบว่าเราอยู่กันครบเมื่อกี้เป็นไง
โดนหมด
เกิดปะ
โดนหมดวะโดนหมดเชื่อผมดิโดนทุกตัว
กูไม่ได้นอนอย่างนี้หรอกน้องกูชุบตลอดโอ้
โดนทุกตัวผมบอกให้
เอ้าหมอไม่เห็นเหรอวะ
เดี๋ยวไปซื้อ
ขออีกรอบแต่ว่า อยากเล่นน่ะ
เอาเขาเห็นแล้ว
ไม่เล่นกับเขาเลย
พี่เจพี่วับกลับไงอะ
ไม่รู้แอดมินเขาดึงครับ
อ้าว
ซื้ออาวุธก่อนเลยพี่ว่าต้องซื้ออาวุธก่อน
แต่อันนี้คือเขาดึงไปเหรอพี่
ใช่เขาดึงไป
ไม่กูจมน้ำเหมือนเดิมนะ
น่าดูตีมอยู่มั้ง น่าดูตีมอยู่มั้งแอดมินนะ
แอดมินฝากดึงด้วย
ซื้ออาวุธ
บอกเขาอีกรอบได้ไหมครับบอก
ครับ 97
อีกรอบได้ไหมครับ airdrop
ticket ไปดิ ticket ไปดิ ticket ไปดิ
แล้วพี่
airdrop อีกรอบอ่ะ
ไอ้แบบแต่ว่าผมไปซื้ออาวุธก่อนเดี๋ยวพูดซื้อที่ไหนแล้ววะซื้อไหนอะ
ซื้อร้านเลยครับร้านค้าทั่วไป
ร้านใช่ปะ ลบไปเฮียเอ้ย อ๋อไม่รู้ ยาพาหนะของคุณอยู่ในยังอยู่ในเมืองวะ ทำไมพาวะ
ยังไม่เกิดเลยไอ้ดับไอ้ดับตัวร้าย
มีใครอยู่กับหลักกลางปะ
เกิดละเกิดละ airdrop
เฮ้ย
เขาชุบอ๋อ แล้วกลับยังไงอะทีนี้
เออฮะ
อ้าว
ใต้เหมือนเดิม
ใต้น้ำอ่ะ
เออผมไม่นี่ว่ะ
เมื่อกี้เขาชุบออเมื่อกี้เขาชุบออ
ผมปั๊มยาไม่ได้ว่ะ
ต้องรอเขาดึง
ผมปั๊มยาไม่ได้ว่ะเป็นไรวะ
ออกจากน้ำยังไงอ่ะออกไม่ได้ต้องลอง
อ๋อมันดีเลยเว้ย
อ๋อ
เฮียแล้วไปไงนี่
พาไปนี่หน่อยดิซื้อของไปดิ
มารับค่ายทหารหน่อย
มันไม่มีรถเลยดิ ต้องไปซื้อว่ะ
ถ้าบอกเราแป๊บนึง ก็หมายถึงคนที่ไอ้ดับรู้เปล่าวะ ไม่ใช่เราหา
ตกว่ะ
เถอะ
เจอลูกก็ไม่เหรอ
เอ้ยอ้าวไอ้เฮียชุบกูอีกรอบ
เฮ้ยทำไมผมกลับวาร์ปอย่างนี้หลายๆรอบจัดเลยวะ
เขาชุบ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 อ๋อ
โอ้โหผมจก เขาชุบจริงนะแต่ผมตกน้ำ
เอาครับ
เอ้ยเฮียมันกูเกิดหลายรอบจัดเลยวะ
เขาชุบอีกรอบ
อ๋อ revive ใช่ไหมเขา
ต้าเกิดอีกปะ
revive
ใช่ใช่
revive ออ
ไม่ผมเกิดปลาแต่ผมจมน้ำไปเรื่อยๆเลย
ผมเข้าใจอยู่ต้องดึงก่อนนะ
แสบแสบรอเนี่ย คนหน้าเป็นเยอะ
หน่วงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยคนเกิน section ด้วยเนี่ยเซิร์ฟเนี่ย
คนค้างเออคนเคยทำให้ผมก็ตกเว้ยกระตุกมันไม่ได้ lag อ่ะคือมันเหมือนเอฟเฟกระชากของคนมันแบบ มันน่าจะเป็นเพอ test ด้วยแหละมั้ง ผมแบบปกติเลยเล่นอ่ะ การเดินการอะไรคือ smooth ปกติแค่ว่ามันเหมือนกระชากอะ
ค้างหลุดไปแล้วกูแตกนะเนี่ย
ไม่ค้างทุกคนผมก็ค้างหัวค้าง
แตก แตกปะเซิร์ฟแตกนะเนี่ย
น่าจะเป็นออรีไวเมื่อกี้ แอดมินน่าจะออรีไวไป <coughs> ใช้เมนู
เติมแต่งหรอปะผมหลุดมาแล้ว
หลุดใช่ปะผมแล้ว
ใช่เพื่อนใช่
แต่เข้าได้อยู่นะเข้าใหม่
มาลองเข้าไปดูว่ามัน เซิร์ฟน่าจะแตกปะ คนมันเยอะเว้ยมันแบบเข้าเรื่อยๆใช่ปะล่ะ
แค่ลบ cache ก็ยังกระตุกใช่ไหมครับ แม็ก
ใช่ปะเดี๋ยวลองเข้าอีกรอบหนึ่ง ผมว่าน่าจะเป็นเพราะ test มันอะไรสักอย่างว่ะผมว่าแม่งเป็นที่
ต้องลอง re เซิร์ฟอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ต้องลอง research เดี๋ยวผมลองเข้าเมืองอีกเมืองหนึ่งก่อนเป็นปะ
นี่เขาได้เอ้า
เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้เขารีนี่ เขาประกาศรีไม่ใช่เหรอ